มณีแดงคือเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันสำเร็จรูปที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการขายสินค้าหรือบริการ ผ่านทางออนไลน์โดยเฉพาะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ e-marketplace ซึ่งเป็นช่องทางที่นำผู้ซื้อและผู้ขายสินค้าออนไลน์มาเจอกันทำให้เกิดการทำข้อตกลง ซื้อขายสินค้าภายในแพลตฟอร์ม อีกทั้งยังครอบคลุมไปถึงการโอนเงินค่าสินค้า และทำการส่งมอบสินค้าผ่านระบบขนส่งอีกด้วย แม้จะเป็นช่องทางซื้อขายสินค้าออนไลน์เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วมณีแดงมีความแตกต่างจากอีคอมเมิร์ซตรงที่อีคอมเมิร์ซเป็นแพลตฟอร์มสำเร็จรูป ที่เปิดให้ผู้ที่มีความต้องการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ มาใช้แพลตฟอร์มเพื่อขายสินค้าได้ง่ายๆ มีเครื่องมือสำเร็จรูปให้เลือกใช้มากมาย โดยอาจจะมีทั้งการเรียกเก็บค่าบริการและใช้งานได้ฟรี แตกต่างกันไปตามบริการแต่ละแพลตฟอร์ม ข้อดีมณีแดง เริ่มต้นง่าย ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะ ไม่ต้องจ่ายค่าดูแลระบบ เพราะเป็นแพลตฟอร์มสำเร็จรูปที่ได้รับการคิดค้นและพัฒนาให้ตอบโจทย์ธุรกิจการซื้อขายสินค้า และบริการออนไลน์มาเป็นอย่างดี บางแพลตฟอร์มผู้ใช้งานก็สามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสมัครสมาชิก และเริ่มใช้งานได้ทันที โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งส่วนมากค่าใช้จ่ายจะมาในรูปแบบส่วนต่างของสินค้าที่ขายได้นั่นเอง ส่วนมณีแดงจะเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกัน โดยมีการออกแบบแผนรายได้ค่านายหน้าลึกถึง 15 ชั้น วันนี้เราไม่ต้องลงทุนในการสร้างแพลตฟอร์ม แถมยังไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเรื่องการดูแลระบบเป็นรายเดือนหรือรายปี แค่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับเรา คุณก็สามารถนำมณีแดง ไปใช้งานสร้างรายได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ผมขอแนะนำตัวกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมชื่อหนึ่งอภิชาติชิมเนียม เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันมณีแดง เป็นแอปน้องใหม่ของคนไทย ที่รวบรวมสินค้าและบริการไว้ในแอปเดียว ซึ่งอยู่ในช่วงพัฒนาและประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จัก ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 25,000 คน หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจสินค้าหรือบริการเข้ามาศึกษาทดลองเล่นดูได้ สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ Play Store และ App Store มีค่า Affiliate ให้สำหรับคนที่แชร์สินค้า และมีคนกดมาซื้อด้วยนะครับ รีบโหลดเลยมณีแดง อีคอมเมิร์ซน้องใหม่ของคนไทย